จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณแนวทางหลักสิบบน2สูตรนะคะ มาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อสำหรับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 63 นะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหลักสิบบน2สูตร ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับหลักสิบบนทั้ง2สูตรนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สูตรคำนวณที่1ของเรานะคะเอาหลักแสนนะคะบวกหลักร้อยบน2ครั้งบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวก1บวก1นะคะ ทางเราจะคำนวณหาตัวเลขเด่นหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่า2สูตรนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับการคำนวณนะคะหลักแสนเลข8 8บวก9 17 17บวก9 26 26บวก9 35 35บวก8 43 43บวก1 44 44ได้เลขเด่น4นะคะ ได้เลขเด่น4 4บวก1นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก4 4 6การคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข5ผลออก3ตัวบน4 4 6เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลัก10บนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก4 4 6เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนได้5 5บวก4ได้9 9บวก4 13 13บวก7 20 20บวก7 27 27บวก1นะคะ28 28ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1ได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก095สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข9ผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลัก10บนเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก095สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนนะคะเลข0 0บวก0 2ครั้งก็ได้0นะคะ0บวก2ได้2 2บวก2ได้4 4บวก1นะคะได้5ได้เลขเด่น5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก5 6 7 การคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข6ผลออก3ตัวบน5 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณนะคะในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนออก5 6 7เรามารับชมกันต่อนะคะ หลักแสนเลข8 8บวก5 13 13บวก5 18 18บวก2 20 20บวก4 24 24บวก1นะคะ25 25ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1ได้6สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก9 6 7สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข6ผลออก3ตัวบน9 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก9 6 7เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลข5 5บวก9 14 14บวก14บวก9 23 23บวก6 29 29บวก4 33 33บวกอีก1นะคะ34ได้เลขเด่น4 4บวกอีก1นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก258สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข5ผลออก3ตัวบน258เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้ เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนออก258นะคะ258นี้คืองวดวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่16กรกฎาคมพศ63นะคะสูตรคำนวณนี้หลัก10บนนะคะสูตรที่1ทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนได้3 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก8 15 15บวก3 18 18บวก1 19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1นะคะได้10ได้เลข0นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณหลัก10บนในสูตรที่1ของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลข9และเลข0นะคะท่านผู้ชมเลข9และเลข0นะคะสำหรับแนวทางหลัก10บนในสูตรที่1ของเรานะคะตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับสูตรคำนวณหลัก10บนในสูตรที่2นะคะ สำหรับสูตรคำนวณที่2นะคะขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลัก10ล่าง2ครั้งนะคะ บวกหลักร้อยครั้งที่2นะคะบวก3บวก2สำหรับสูตรคำนวณนี้3ตัวเลขนะคะเลขเด่นหลัก10บนนะคะสำหรับสูตรคำนวณที่2นะคะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลัก10ล่าง2ครั้งนะคะ0คูณ2ก็ได้0นะคะ0บวก5ได้5ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก3นะคะได้8 8บวก2ได้10ได้เลข0สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก403 การคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลข5เลข8และเลข0ผลออก3ตัวบน403เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ เลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก403เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ล่าง2ครั้ง9คูณ2 18 18บวก5 23 23ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก3ได้6 6บวก2ได้8สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก938การคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข6และเลข8ผลออก3ตัวบน938เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก938สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10ล่าง2ครั้ง9คูณ2 18 18บวก3 21 21ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก3ได้4 4บวก2ได้6สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก4 4 6การคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1เลข4และเลข6ผลออก3ตัวบน4 4 6เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก4 4 6เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10ล่าง2ครั้ง7คูณ2 14 14บวก2 16 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก3ได้9 9บวก2ได้11ได้เลข1สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก095สำหรับการคำนวณเลขเด่นในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข9และเลข1ผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก095เรามารับชมกันต่อนะคะหลัก10ล่าง2ครั้ง2คูณ2ได้4 4บวก2ได้6ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก3ได้9 9บวก2ได้11ได้เลข1สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก5 6 7การคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข9และเลข1ผลออก3ตัวบน5 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก5 6 7เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10ล่าง2ครั้ง2คูณ2ได้4 4บวก2ได้6ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก3ได้9 9บวก2ได้11ได้เลข1สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก9 6 7 การคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข9และเลข1ผลออก3ตัวบน9 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก9 6 7สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่าง2ครั้ง6คูณ2 12 12บวก8 20 20ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก3ได้3 3บวก2นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก258สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0เลข3และเลข5ผลออก3ตัวบน258เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก258 258นี้คืองวดวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขเด่นที่คำนวณได้นะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข5ต่อมานะคะคืองวดวันที่16กรกฎาคมพศ63นะคะสูตรคำนวณนี้หลักสิบบนเป็นสูตรที่2นะคะทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักสิบล่าง2ครั้ง8คูณ2 16 16บวก0ก็16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก3นะคะได้9 9บวก2ได้11นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนของเราในสูตรที่2นี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลข6เลข9และเลข1นะคะ สูตรคำนวณหลักสิบบนในสูตรคำนวณที่2นี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่น3ตัวเลขนะคะเลข6เลข9และเลข1นะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะสำหรับ2สูตรนี้ หลักสิบบนของเรามีตัวเลขเด่น9นะคะตัวชนนะคะ แต่ว่าตัวชนของเราจะมาหรือไม่เราก็ไม่สามารถทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับ2สูตรนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ